สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ พบกันอีกแล้ว <laughs> หน้าตาแบบนี้ไม่ต้องบอกกันรู้ครับ ครูเล็ก สู้ สู้ เราอย่าทำหน้าแบบนั้นสิคะเป็นหน้าครูเล็กแล้วทำหน้าตาแบบ ไร้ชีวิตไม่ได้เราต้องตื่นเต้นตื่นตัวตื่นตัวอยู่ตลอดเวลา สู้ ครูสุพัฒน์วัฒนธรรมเอาใจช่วยเด็กๆทุกคน วิชาอะไรครับ ประวัติศาสตร์ อย่าเพิ่งเบื่อครับอย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งเบื่อเราเจอกันในคลิปวิดีโอก็จริงแต่ถ้าเราจะอยู่ในห้องเรียนเราอาจจะมีการซักถามจิ๊ดจัดอะไรกันได้ นะแต่คุณครูก็พยายาม ที่จะสื่อให้เราได้เห็น นะครับว่า เรื่องที่เราเรียนไปเนี่ยหลักฐานต่างๆไม่ว่าจะเป็นร่องรอยหรือเป็นหลักฐานอะไรต่างๆนักเรียนก็พอที่จะรู้แล้ว นะครับว่ามันเป็นอะไรฮะหลักฐานชั้นต้นหลักฐานชั้นรอง หลักฐานอะไรครับ การตั้งถิ่นฐานของมนุษย์ยุคต่างๆนะครับหลักฐานในดินแดนไทยเราต่างๆเราพอที่จะรู้ไปแล้ว ทุกย่างก้าวที่เราเหยียบย่ำไปบนพื้นดินของประเทศไทย มันมีประวัติศาสตร์ มันมีประวัติ มั้ง <laughs> มันมีครับ นักเรียน เพราะฉะนั้นทุกย่างก้าวของเรา มันมีร่องรอยของประวัติศาสตร์ทั้งนั้น และเราจะเรียนอะไรล่ะครับในเมื่อเราเรียนรู้ไปบ้างแล้ว วันนี้คุณครูพยายามที่จะ ออกจากหนังสือเราไปบ้าง ในหนังสือเราก็มีบ้างนักเรียนลองดูได้แต่คุณครูพยายามออกไปให้เราได้ เพราะเราเบื่อนะอยู่ในบ้านเราก็เบื่อพออยู่แล้วว่าโควิดก็เบื่อพออยู่แล้วเพราะฉะนั้นไปดูเล็กๆน้อยๆนะเรามาสนุกแล้วเรามาค้นคว้าเรามาดูด้วยกัน เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะเข้าเรื่องเกี่ยวกับหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่พบในท้องถิ่นในดินแดนไทยของเรา เพราะฉะนั้นนักเรียนจับประเด็นให้ได้นะครับว่า ท้องถิ่นในดินแดนไทยของเราเนี่ย มันมีหลักฐานอะไรเนี่ยหัวใจ มันมีหลักฐานอะไรบ้างครับในท้องถิ่นของเรา พร้อมไหมยัง ขออนุญาตนะต้องชี้บ้าง เพื่อให้ความตื่นเต้น มั้ง พร้อม อย่าเพิ่งเบื่อยิ้ม ยิ้ม พอไหม มาเข้าสู่เนื้อหากัน มาดูก่อนฮะหลักฐานทางประวัติศาสตร์เนี่ย มันหมายถึงอะไรหลักฐานทางประวัติศาสตร์ หมายถึงร่องรอยของสิ่งที่มนุษย์ประดิษฐ์สร้างสรรค์รวมทั้งร่องรอยของพฤติกรรมที่เกิดขึ้นในอดีต และเหลือตกค้างมาจนถึงปัจจุบันเห็นไหมเห็นไหม ซึ่งสามารถใช้เป็นเครื่อง นำทางในการศึกษา สืบค้น แสวงหาข้อเท็จจริง เกี่ยวกับเรื่องราวในอดีตของมนุษย์ได้ในระดับหนึ่ง ดังที่พบหลักฐานทางประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นในดินไทยดินแดนไทยเรา เช่น มาดูครับ มีทุกภาคไหม นี่ไหมคุณครูพยายามจะพาเราออกไปดูกันแล้วนะตั้งสติให้ดี ไม่ได้มากก็ได้น้อยนะครับ พร้อมไหม แหล่งโบราณคดีภาคเหนือ นู่นเหนือสุดเห็นไหม แหล่งโบราณคดีสมัยก่อนประวัติศาสตร์บ้านบอโพ อยู่ตรงไหนอ่ะนักเรียนคุณครูก็ไม่รู้ว่าแต่ เขามีเห็นไหมสถานที่ตั้ง บ้านบ่อโพ ตั้งอยู่ในพื้นที่อำเภอ นครไทย ซึ่งอยู่ทาง ทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัด พิษณุโลกว้าวใครอยู่พิษณุโลกน่าจะพอได้ยิน นะครับประวัติความเป็นมานะครับนักเรียน มาดูครับ ในพุทธศักราช 2541 ถึง 2542 ได้สำรวจนะครับทางโบราณคดีที่ บ้านบ่อโพพบหลักฐานจำนวนมากแสดงว่าบ้านบ่อโพเนี่ย เคยเป็นชุมชนโบราณสมัยก่อนประวัติศาสตร์ ตั้งแต่ยุคหินใหม่ ถึงยุคโลหะ ที่มีอายุตั้งแต่ 5,000 ถึง 1,000 ปีล่วงมาแล้ว และเป็นชุมชนโบราณเรื่อยมาในสมัยสุโขทัยอยุธยาและสมัยรัตนโกสินทร์ มาดูครับหลักฐานที่พบเห็นไหมฮะ ได้สำรวจภาคสนามพบหลักฐานสำคัญดังนี้ 1. พบร่องรอยที่อยู่อาศัย ของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่มีลักษณะเป็นเพิงผาเห็นไหมเป็นเพิงผา ถ้ำ และ พบ ผลงานด้านประติมากรรมก็คือ ประตูผา ดูให้ดีนะ หลักฐานต่อไป2พบเครื่องมือหินกระเทาะ ขวานหินขัด เครื่องประดับที่ทำจากหิน โลหะ สร้อยข้อมือ แหวน และพบเครื่องมือเครื่องใช้ได้แก่ขวานหินขัด ดาบทำมาจากหินเป็นต้น 3. พบอะไรอีกพบเครื่องถ้วย เงินตรา เครื่องมือเครื่องใช้ ของมนุษย์ใน สมัยสุโขทัยอยุธยาและสมัยรัตนโกสินทร์ มาดูแหล่งโบราณต่อไปครับแหล่งโบราณคดีอำเภอแม่ทะจังหวัด ถูกต้อง ลำปาง พบ แหล่งโบราณคดี อำเภอแม่ทะ จังหวัด ถูกต้องครับ ลำปาง <laughs> เจออะไรพบเครื่องมือ หินกระเทาะรุ่นเก่า ที่ทำจากหินกรวดในแม่น้ำพบอยู่ในชั้นของหินกรวดที่วางตัวอยู่ใต้ชั้นหินบะซอลต์ อายุประมาณ 400,000 จนถึง 600,000 หรือถึง 800,000 ปีนู่นเนี่ยนอกจากนี้ เมื่อพ.ศ. 2544 เนี่ย ได้พบ ชิ้นส่วน กะโหลกศีรษะ ของมนุษย์อายุประมาณ 500,000 ปี
อะไรส่งไปแล้ว
ที่บริเวณ อำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางด้วยนะครับนักเรียน
อ้าวก็มีแผนส่ง
ต่อไป แหล่งโบราณคดีสบคำ อำเภอเชียงแสนจังหวัด ถูกต้องครับ เชียงราย เจ้าในปีพ.ศ. 2514 นักศึกษาโบราณคดีมหาวิทยาลัยศิลปากรได้ทำการขุดพบเครื่องมือหินกระเทาะ ทำจากกรวดแม่น้ำ ที่สบคำ ริมแม่น้ำโขงใกล้อำเภอเชียงแสนเห็นไหมแม่น้ำโขงนะ เครื่องมือหินแบบนี้ มีเทคนิคการทำและรูปแบบเครื่องมือมีลักษณะเหมือนเครื่องหินเก่าในเอเชียสรุปว่า บริเวณอำเภอเชียงแสนนั้นน่ะ เป็นแหล่ง มนุษย์สมัยหินเก่าอายุ ประมาณ 100,000 ปีมาแล้ว ต่อไป ยังอยู่ภาคเหนือนะ แหล่งโบราณคดี ถ้ำผีแมน
ไงแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรก่อนเลย
ถ้ำผีแมน
จะอ้าปากกิน
อำเภอเมือง จังหวัด
ตอนเช้า
อะไร
รวมกันเลยทีเดียว
ถูกต้องอีกแล้วครับแม่ฮ่องสอน เป็นถ้ำที่พบหลักฐานมีมนุษย์เนี่ยเข้ามาอาศัยอยู่ในถ้ำประมาณ
แล้วไปส่ง
11,000 ปีถึง 12,000 ปีมาแล้ว เนื่องจากพบว่ามีเครื่องมือแบบ ฮัวบิเนียน
ถุงอะไรมาเนี่ย มีที่ทราบ
ที่ทำจากหินกรวดแม่น้ำ
คุณนายแอมโทรไปยังเนี่ย
นอกจากนี้ในระหว่าง 6,000 ถึง 9,000 ปีเนี่ยนะครับนักเรียนได้พบชิ้นส่วนของเมล็ดพืช เขาพบแม้กระทั่งเมล็ดพืชใช่ไหมจะพวกพริกไทย น้ำเต้า ถั่วและผักบางชนิด ที่ทำให้เข้าใจได้ว่า มนุษย์ในยุคนั้นน่ะได้รู้จัก ใช้พืชบริโภค หรืออาจจะนำมาเพาะปลูก
ใครเห็น
ต่อไป เมืองโบราณยะรัง มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ และ โบราณคดีเป็นอย่างมากที่เมืองนี้นะครับ เป็นศูนย์กลาง พุทธศาสนามหายาน
แวร์เฮาส์เลยนะคะเรื่องอะไรกู
แห่ง อาณาจักรลังกาสุกะ
แจ้งเรารีบแจ้งแจ้งแจ้งเลย เขามาจากข้างใน
เคยได้ยินสิท่า
เองค่ะเหมือนดินไงดิน
นะ เป็นเมืองท่าที่สำคัญตั้งอยู่ใกล้ทะเล และเป็นดินแดนที่มีบทบาททางเศรษฐกิจ การติดต่อค้าขายกับชาวต่างประเทศอย่างกว้างขวาง มาตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ 12 มีแหล่งโบราณคดีที่สำคัญก็ได้แก่เมืองโบราณบ้านวัด
นี่แหละอีเก๋เก๋มันเกิดมาเลย
ซึ่งมีอายุเก่าแก่ที่สุดของเมืองโบราณบ้านจาเละ สถานที่พบสถูปเห็นไหมสถูป
มาแล้วเขาสั่ง
ในพุทธศาสนาฝ่ายมหายานที่เก่าแก่ที่สุด พบในประเทศไทยและเมืองโบราณบ้านประแว ซึ่งมีสันนิษฐานว่าเป็นอาณาจักรลังกาสุกะตอนปลายก่อนย้ายไปสร้างเมือง ปัตตานี ที่กือแซะ ไว้ กือแซะ เห็นไหม เห็นหรือยังตำบลยะรัง อำเภอยะรังจังหวัดปัตตานีเขาก็มีของโบราณคดี แต่คงยังไม่ต้องไปนะรอก่อนใจเย็นๆลูก
สัปดาห์ที่แล้ว
ต่อไป แหล่งโบราณคดี ถ้ำฉาน เรน ถ้ำฉานเรน อยากรู้ไหมอยู่ที่ไหน อยู่ที่ตำบลตะโก อำเภอทุ่งตะโกจังหวัด ชุมพรโอ้โหไม่ไกลไม่ไกลแค่นี้เองชุมพร ตะกี้ปัตตานีวันนี้มาชุมพร ประวัติความเป็นมาจากการสำรวจของกรมศิลปากรพบว่าบริเวณนี้มีเศษอะไรฮะภาชนะ กระจัดกระจายอยู่ในถ้ำและบริเวณเพิงผาเป็นจำนวนมาก ซึ่งสันนิษฐานได้ว่าอาจเป็นที่อาศัยของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์ ยุคหินใหม่ เชื้อสายชนเผ่า ออสโตรนีเซียน ที่อพยพถิ่นฐานมาจากตอนเหนือของจีน ราว 3,000 ปีผ่านมา เนื่องจากลักษณะถ้ำและเพิงหินเนี่ยเห็นไหม ในเทือกเขานี้เหมาะสำหรับการอยู่อาศัย หลักฐานที่พบมาดูหลักฐานที่พบ เป็นภาชนะ ดินเผาเนื้อหยาบ มีเม็ดทรายปนมาก ลักษณะเป็นการเผาด้วย อุณหภูมิต่ำ ขึ้นรูปด้วยมือ พบทั้งส่วนปาก นะ <laughs> ส่วนไม่ใช่ส่วนปากนี้ส่วนปากส่วนก้นส่วนตัวส่วนขา โบราณวัตถุที่พบมากเป็นภาชนะดินเผาประเภท หม้อสามขาเห็นไหม และเครื่อง มือหินประเภทขวานหินขัด กำหนดอายุในสมัย ก่อนประวัติศาสตร์ยุคหินใหม่ราว 4,000 ถึง 2,000 ปีมาแล้ว ต่อไปภาคอีสาน เป็นไปได้ที่ไหนไม่ได้นอกจากแหล่งโบราณคดี โนนนกทาหมู่บ้านนาดีอำเภอภูเวียงจังหวัด ขอนแก่นครับ เป็นเนินดินนะที่สำรวจพบ หลุมฝังศพ มนุษย์ไม่ต่ำกว่า205แห่ง และพบ ภาชนะดินเผามากมายทั้งสมบูรณ์และชิ้นส่วนและประมาณ800ใบจากการศึกษาลักษณะของภาชนะดินเผาเนี่ยและรูปแบบการฝังศพนั้นพบว่าแหล่งนี้มีการพัฒนา3ช่วงก็คือ 1 ช่วง 5,000 ถึง 4,500 ปีมาแล้วเนี่ยได้มีการใช้แกลบข้าวเนี่ยผสมในเนื้อดินทำภาชนะดินเผาส่วนใหญ่ภาชนะเนี่ยทำเป็นก้นกลม ตกแต่งด้วยลายเชือก ตกแต่งด้วยลายขีดเขียนที่ซับซ้อนและพบ กระดูกกวาง กระดูกสัตว์ป่าหลายชนิด ซึ่งแสดงว่าแหล่งโบราณโนนนกทานี้ ได้มีการเพาะปลูกอะไรปลูกข้าว ทำการล่าสัตว์ และอาจมีการเลี้ยงสัตว์จำพวก วัว สุนัข หมู ส่วนเครื่องมือก็จะพบขวานหินขัด นะครับพวกหัวขวานโลหะ ต่อมาในช่วง 4,500 ถึง 1,800 ปีมาแล้วเนี่ยปรากฏว่ามีการใช้สำริดนะครับอย่างแพร่หลายพบอะไรพบเบ้าหลอมโลหะ แม่พิมพ์หินทรายซึ่งแสดงว่ามีการหล่อหินสำริดขึ้น การฝังศพ มีการใช้เครื่องหมาย แสดงความแตกต่างของสมาชิกชุมชนในช่วงเวลา 1,000 ปีมาแล้ว ดูนะในหลุมศพนะแหล่งโบราณคดีโนนนกทาแห่งนี้ได้ถูกทอดทิ้งร้างไประยะหนึ่งจนกระทั่งช่วงปลายจะมีการใช้เครื่องมือที่ทำด้วยเหล็กและนิยม เผาแทนการฝังแบบดินยังไม่หมดนักเรียน ยังมีแหล่งโบราณคดีบ้านปราสาทตำบลทานปราสาท อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา เป็นแหล่งโบราณคดีที่สำคัญแห่งหนึ่งของจังหวัดนครราชสีมามีอายุราว 3,000 ถึง 1,000 ปีเจ้าหน้าที่ได้ทำการศึกษาแหล่งโบราณคดีนี้ในปีพ.ศ. 2526 มีมนุษย์มาตั้งชุมชนครั้งแรก ประมาณ 3,000 ปีมาแล้ว รู้จักการเพาะปลูกข้าวและก็เลี้ยงสัตว์ มีการใช้สำริดบ้างแต่ไม่แพร่หลาย มีการนำภาชนะดังกล่าว มาอีกแล้วครับมาร่วม กับ ฝังศพด้วยต่อมาในราว 2,000 ปีเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงทางด้านเทคโนโลยีสูงขึ้น โดยผลิตภาชนะดินเผาแบบ พิมายดำขึ้นแทนการนำเหล็กสำริดหินต่างๆมาทำเครื่องประดับ จนราวพุทธศตวรรษที่ 16 จึงเริ่มรับวัฒนธรรมทวารวดีและเขมรเข้ามา แต่เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆก่อนที่ชุมชนนี้จะสิ้นสุดไป มาดูหลักฐานนะฮะหลักฐานที่พบโครงกระดูกมนุษย์ โครงกระดูกมนุษย์อยู่ในระดับความลึกตั้งแต่ 1.50 เมตร ถึง 5 เมตรแสดงถึงการทำไมครับ ทับซ้อนมากมาย ภาชนะดินเผา หม้อปากแต่ หม้อแบบพิมายดำ 3 เครื่องประดับและเครื่องมือสำริด ต่อไปครับแหล่งโบราณคดีบ้านเก่า ไกลเข้ามาแล้วบ้านเก่าอำเภอเมืองจังหวัดกาญจนบุรี ลักษณะทั่วไปก็เป็นพิพิธภัณฑ์บ้านเก่าเนี่ยเป็นพิพิธภัณฑ์ค่อนข้างเล็ก เก็บรักษาเฉพาะโบราณวัตถุ พบอะไรครับพบโครงกระดูกของมนุษย์ในยุค หินจัดวางอยู่บนแท่นหิน ที่ขุดลงไปในดินในระดับเดียวกับที่พบโครงกระดูก นะครับส่วนเครื่องมือเครื่องใช้ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เนี่ย พบในบริเวณเดียวกันก็เช่นขวานหิน หรือที่เรียกว่าขวานฟ้า เครื่องประดับต่างๆที่ทำจากหอยเครื่องปั้นดินเผาและสิ่งอื่นๆวางประดับอยู่ในพิพิธภัณฑ์ หลักฐานที่พบมาดูครับนักเรียนอยู่ใกล้ๆเราแค่นี้เองเมืองกาญนะโครงกระดูกมนุษย์ในยุคหิน เครื่องมือหินกระเทาะจากหินกรวดเห็นไหม ขวานหินขัดในสมัยใหม่ จากการตรวจสอบพบว่าเป็นเครื่องมือ ยุคหินใหม่ จึงเรียกเครื่องมือหิน นี้ว่าวัฒนธรรมแฝงน้อยหรือวัฒนธรรมแควน้อย มาวัฒนธรรมภาคกลางของเราโบราณคดีภาคกลางเมืองซับจำปาอยู่ที่ไหน อยู่ที่อำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีแล้วนี้เอง มีความเป็นมาก็คือเป็นมนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์ยุคที่1อายุประมาณ 1,000 ถึง 2,500 ปีมาแล้ว มีผู้คนอาศัยอยู่สมัยทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ 12 ถึง 15 จากหลักฐานเนี่ยพบว่าเมืองซับจำปาเนี่ยเป็นชุมชนที่มีผู้อาศัยอยู่ ราวพุทธศตวรรษที่ 15 ถูกทิ้งร้างไป เพราะเหตุว่าไม่พบหลักฐาน ทางโบราณคดี ที่มีอายุหลังพุทธศตวรรษที่ 15 มาดูหลักฐานที่พบครับนักเรียน พบอะไร ยุคก่อนประวัติศาสตร์ กำไลหิน แกนกำไลทำด้วยหินปูนมาร์ก เศษภาชนะ ดินเผาหลักฐานของยุคทวารวดี ชิ้นส่วนพระพุทธรูปประติมากรรมกวางหมอบ ชิ้นส่วนธรรมจักร เหมือนล้อเกวียนธรรมจักรตุ๊กตาดินเผาเครื่องมือเครื่องใช้เครื่องประดับที่ทำจากโลหะสำริด และจารึกภาษาบาลีและภาษาสันสกฤต นะครับนักเรียน มาดูสุดท้ายของเรา ใจเย็นอย่าเพิ่งใจเย็น ภาคกลางของเราฮะบ้านคูเมืองอยู่ที่ไหนอำเภอแสวงหาครับจังหวัดอ่างทองไม่ไกลไม่ไกล ไปดูได้เดี๋ยวจะเพิ่งไป เป็นยังไงฮะ ตั้งอยู่เนินดินสี่เหลี่ยมมุม มน นะครับกว้างยาวด้านละประมาณ 300-400 เมตร รอบเมืองเนี่ย นะครับ เป็นไงฮะเป็นเมืองโบราณที่บริเวณคูเมืองมีร่องรอยของการอยู่อาศัยตั้งแต่ สมัยแรกเริ่มประวัติศาสตร์ในประเทศไทยไปจนถึงสมัยทวารวดีมาดูหลักฐานฮะที่เราพบ หนึ่งเศษภาชนะ เห็นไหมเศษภาชนะเนื้อหยาบเผาด้วยอุณหภูมิต่ำ เป็นส่วนของขอบปากส่วนคอส่วนไหล่ส่วนตัว นะฮะเป็นลายเชือกท่าลายกดทับ และก็แบบผิวเรียบ 2เศษภาชนะดินเผาเนื้อแกร่งเผาด้วยอุณหภูมิสูง ไม่มีลายสีน้ำตาลปนเหลืองอ่อนและสีเหลืองปนแดง อันที่3พระพิมพ์ดินเผา มีลักษณะคล้ายกับส่วนฐานของพระพิมพ์ในภาพเห็นไหมภาพชำรุดในสภาพชำรุดเนี่ย หลักฐานที่พบก็ ชิ้นส่วนของหินบดยาเห็นไหมหินบดยาเห็นไหมหินบดยา5กระดิ่งสำริดจำนวน1ชิ้น4กระดูกสัตว์ 7ลูกหินกลม อันที่6เนี่ยกระดูกสัตว์ อันที่7ลูกหินกลม เป็นไงครับนักเรียน เป็นไงครับ แหล่งโบราณคดีเป็นไง เกือบทุกภาพ นะครับนักเรียนเห็นไหมพร้อมทั้งหลักฐานที่พบ เป็นไงฮะเหนือก็มีใต้ก็ยังมีกลางก็ยังมี ตะวันตกก็เดินภาคกลางภาคกลางของเราก็คือภาคตะวันตกก็คือเมืองกาญจนบุรีอะไรพวกนี้ ทุกย่างที่เราย่างเหยียบขึ้นไป อย่าไปหยิบอย่าไปจับเวลาเราไปเดินศึกษา เห็นไหมแหล่งโบราณคดีที่บุรีรัมย์เห็นไหมเขายังส่งก้อนหินกลับมาเลยเพราะฉะนั้นนะครับนักเรียน มันไม่ได้ยาก เห็นไหมเรารู้จักมนุษย์ยุคต่างๆแล้ว นะ นี่ออกนอกเหนือจากในหนังสือของเรา ในหนังสือเราก็มี นะครับไม่ได้มากก็ได้น้อยถ้านักเรียนยังติดขัดเรายังมีใบกิจกรรม เรายังดูได้จากประกอบในหนังสือของเราและยังดูได้จากอินเทอร์เน็ตของเรา นะครับนักเรียน แล้วก็อย่าลืมสุดท้ายอย่าเพิ่งออกไปไหน นะครับที่โบราณสถานต่างๆหลักฐานที่เราพบในต่างๆใจเย็นๆให้มันเหตุการณ์มันเงียบสงบแล้วเราค่อยออกไปดูกัน นะครับ เจอกันครับครั้งหน้าชั่วโมงหน้าครับสวัสดีครับ